โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน นะจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพาหมากนะครับ ชุดยึดแชสซีซ่อนอยู่ข้างใต้ตัวสเกิร์ต มีตาเกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ของ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ